You're such a motivator, gotta get you away. So sick of saying yes sir, yes sir. You're such an instigator, you wanna play the game.
สวัสดีค่ะสำหรับวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้นะคะ เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือชุมชนกุฎีจีน ซึ่งอยู่ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี้เอง ชุมชนกุฎีจีนนะคะ ตั้งอยู่บริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะทางด้านฝั่งธนบุรี ซึ่งมีอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปีแล้วค่ะ
ค่ะ โดยมีหลายท่านนะคะที่บอกว่าสถานที่นี้นะคะ เป็นรอยต่อแห่งความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งมีทั้งไทย จีน ฝรั่ง แขก ยวน มาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่นี่ค่ะ
ซึ่งสถานที่ที่เราจะพาทุกท่านไปชมต่อจากนี้นะคะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญต่อบุคคลในชุมชนนี้เป็นอย่างมากเลยค่ะ
ค่ะ โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งชุมชนนี้ชุมชนนี้นะคะ เป็นชุมชนที่มีเอกลักษณ์และวัฒนธรรมเฉพาะตัวค่ะ โดยเฉพาะขนมฝรั่งกุฎีจีนค่ะ เป็นขนมที่เติบโตแล้วก็อยู่คู่กับชุมชนนี้มาอย่างยาวนานค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ